ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า โอ้ยทุกคนมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเมื่อตะกี้นะคะอีฉันเพิ่งดูฟุตบอลจบไปนะคะ ก็จะเป็นเซโลงังเอ้ยไม่ใช่อะไรวะเซลังงอ เปิดบ้านเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ACL2 นะคะทุกคนคือตอนแรกกะว่าวันสองวันเนี่ยจะไม่ทำคลิปอะไรนะ เพราะว่าอย่างที่โพสต์ไปก่อนหน้านี้นะคะว่ามีอาการออฟฟิศซินโดรมนะทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้จริงเมื่อกี้คือดูแล้วแบบมันมากนะคะทุกคนก็คือสำหรับเกมที่ดูไปเมื่อกี้นะเซลังงอใช่ไหมทีมดังจากมาเลเซียก็เปิดบ้านเจอกับเมืองทองใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนที่แข่งกันครึ่งแรกอะเอาตรงนะครึ่งแรกไม่มันเลย ก็คือแบบเรื่อยๆเฉยๆใช่ไหมคะแล้วก็เมืองทองอะมาเสียประตูแบบเร็วมากเลยนะ ประมาณ5นาทีแรกมั้งตั้งแต่ ของการแข่งขันนะทุกคน แล้วมันก็เอื่อยๆเฉยๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าทีมเรามันเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรขาดๆเกินๆอ่ะนู่นนี่นั่น แล้วก็จบครึ่งแรกไปที่สกอร์1-0 <coughs> ขอโทษนะ เมื่อกี้คือกรี๊ดและตะโกนโวกเวกโวยวายแบบอย่างหนักนะคะทุกคน <coughs> รู้สึกระคายคอ และเธอ หลังจากนั้นครึ่งหลังมาก็คือเกมพลิกนะคะทุกคนเพราะว่าเมืองทองนั้นสู้ฟัดสุดฤทธิ์เลยนะคะทุกคนแล้วก็ สามารถเอาประตู ตีเสมอมาได้จากบราวน์นะคะ เป็นนาทีที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว คือตอนนั้นเฮอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็ตามมานึกอ้อนาทีที่50มั้งโดยประมาณ ประมาณนั้นนะคะ ก็เสมอกัน 1-1 ใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นปรเมศนะคะศูนย์หน้าดาวรุ่งของเมืองทองธานีไม่ใช่ของเมืองทองยูไนเต็ด ก็สามารถ ทำประตูที่2ให้กับเมืองทองได้นะคะทุกคนแล้วก็ช่วงแบบ15นาทีก่อนจะหมดเวลาฉันแบบว่าโอ๊ยกรี๊ดหนักมากเพราะว่าแบบว่าไอ้เซลังงอเนี่ยเขาก็บุกมาตลอดเนาะแล้วทีมเราก็แบบเหมือนต้องตั้งรับมากมากๆเลยอะแล้วก็นี่ก็ตื่นเต้นไงแบบว่ากลัวเข้าอะไม่อยากได้1แต้มอยากได้3แต้มนะทุกคนเพราะว่าอยากเข้ารอบนะคะทุกคนแล้วก็ทดเวลา6นาทีคือนี่ก็กรี๊ดอีกรอบหนึ่งเพราะว่าอะไรวะงงมากเพราะว่ารู้สึกว่าครึ่งหลังอะเกมมันไม่ได้หยุดอะไรขนาดนั้นอะคือมันไม่ควรจะถึง6นาทีอะแต่ก็แบบแม่งจะทดเวลาเอาชนะเอ้ยไม่ใช่เอาเสมอให้ได้เลยใช่ไหมวะ แต่ก็ไม่ใช่แบบนั้นทุกคนคือจะบอกว่าวันนี้เมืองทองก็คือไม่ได้มาแค่ฝีมือนะมากับดวงด้วยเว้ยเพราะว่าเซลังงอยิงชนเสาชนคานอะไรไม่รู้ประมาณ 3-4 ครั้งอะทุกคน โอ้ยขอบคุณสวรรค์โอเคทุกคนเอ้ยไม่ใช่ดิต้องขอบคุณเสาและคานนะคะที่ช่วยเซฟเมืองทองเอาไว้ จะบอกว่ามันดีใจมากทุกคนเพราะว่าคือเรามีความกังวลว่าจะโดนตีเสมอไงแล้วต้องแบ่งแต้มใช่ไหมสุดท้ายเนี่ยจบเกมนะคะทุกคนก็เมืองทองสามารถคว้า3แต้มได้นะคะจากเซลังงอนะก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้นะคะเมืองทองเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่2ของกลุ่มนะมี8แต้มแล้วก็นัดหน้านะคะวันที่5ธันวาคมเมืองทองจะเปิดบ้านราชมังคลากีฬาสถานนะคะทุกคนเจอกับอันดับหนึ่งของกลุ่มตอนนี้นั่นก็คือชุนบุกฮุนไดทีมจากเกาหลีใต้นั่นเองนะทุกคนก็แข่งเวลา 5 โมงเย็นนะคะใครว่างก็ไปดูที่สนามได้นะคะทุกคน โอเค งั้น <laughs> วันนี้เท่านี้ก็เลยไปตั้งสติแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ดีใจมากโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะคะก็คือลุ้นเมืองทองเข้ารอบถัดไปนะคะทุกคนเผื่อว่าเราจะได้เข้าไปรอบลึกๆของ ACL2 นะคะทุกคน โอเควันนี้ไปก่อนแล้วบาย